แอนด์เคนเตอแมบาสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง i c s t i can speak turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะในวิดีโอนี้นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาตุรกี a 1บทที่2อ r ถึง์ฮัดดี้มิสนเนสพร้อมกันได้ยังคะพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ arch หิว hungry a ึกเปิด open address t u A d d อ e s s ักชัมตนเยนนิ่อัลิชเวอริชซื้อของช h อ pping ช h อ p ปิ n ง,อ,งอัลิชเวริชเมร์เคซห้างสรรพสินค้าช h อ p ปิ n โม a l l อัน tar าารคุณแจคีย์อาร์ทบวกพลัสอ ดือนดวงจัน์ month the moon บัญคีธนาคาร bank เบี้ยค่าส single บินาอาคาร building บิรชกมากมาย many บอชว่างเปล่าว่าง empty free บลู ฮัน divided บูรดาที่นี่ here b e t w n ทั้งหมด all บุกุนวันนี้ today เจสุรกล้าหาญ brave จิตดีจริงจัง serious c ชัลิชกันคายัน hardworking diligent c h a r p พย์คูน times ชิร์กินน่ากเกลียดขี้เร ugly ชอปคีย์ garbage rubbish trash c h อ p คุตุ s u rubbish bin trash bin ขอบคุณที่รับชมนะคะ